สวัสดีครับ เอฟ ซี มุนิกามาพบกันในคลิปที่สองนะครับในคลิปที่สองของ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมกตินำสูตรหลักหน่วยล่างมาให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี ที่ขอเลขดับมาก็ ขอ ยกยอดไปเป็นอ่า วันพรุ่งนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวจะลงเลขดับล่างให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีอยู่เลขดับ ล่างก็เดินดีอยู่นะเนาะ ก่อนไปรับชมหลักหน่วยล่าง เอาเบิ่งนะครับเนาะครับงวดที่ผ่านมาเป็นจังไง งวดที่ผ่านมา หลัก หน่วย เลขดับอ่ามีอยู่สูตรหนึ่งมันหลุด เอฟ ซี สูตรดับน่าจะเป็นดับหลักหน่วยหลุดหรือเปล่านี่ครับ ที่ดับหนึ่งกับห้านะครับครับเลขดับหลุด ดับหลักหน่วยหลุดหนึ่งสูตร ผมก็เลยคัดผมเห็นทนหลายตัวนะครับผมก็เลยคัดเอา เลขดับหลุดนะครับเขามาเขามาเลขหนึ่ง มาตัวชนอยู่แต่ นี่กำลังชนที่สามสูตรนะครับ สูตรที่สี่นี่หลุด เอฟ ซี สูตรที่มาก็คือ ตรงนี้นี่ เลขหนึ่งเนี่ย นี่ เอฟ ซี เขามาอยู่สามสูตรเนี่ยตัวชนครับเนาะ ตัวชนมาอยู่เนี่ยแต่ว่าเลขดับ อ่ะพาหลุดนี่ครับ เอฟ ซี นี่ เลขดับเราหลุดไป นี่ ตัวชนมาอยู่เนี่ย เลขหนึ่งมาเต็มเต็มครับเนาะนี่ เลขหนึ่งมาอยู่ มาเต็มเต็ม เดี๋ยวเราตามสามสูตรนี่แหละ สูตรเดิมเลยอ่ะเราตามสามสูตรเดิมเลย สูตรที่จะมาอีกไหม จะชนกันแล้วเราจะมาอีกไหมสูตรเก่าเลย เราไม่ต้องใช้สูตรใหม่เอาสูตรที่ผ่านมาสามสูตรนี้เลยนะครับวันนี้ ตามนี้เลยที่ ก่อนไปรับชมกับขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮามาเบิ่ง สูตรแรกเนาะ สูตรแรกนี่สถิติ สิบเอ็ดงวดอ่ะสถิติสิบเอ็ดงวดอ่ะ เริ่มเดินแต่งวดที่ออกสามหกเนี่ยเป็นสูตร เจ็ดตัวอ่ะนี่ครับเป็นสูตรเจ็ดตัวมีค่า x อยู่ตัวที่ ตัวที่ห้า ก็จะได้ตัวบวกสองแล้วก็จะได้ตัวที่หกและเจ็ด ตามนี้เลยนะครับ ถือว่า สามงวดแล้วสูตรนี้ ที่นำลงเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก เลขล่างออกหกหนึ่ง หก หนึ่งอ่ะ ตามนี้เลย หกหนึ่ง หลักหน่วย หน่วยล่าง สูตรนี้ ผ่านสามงวดอ่านี่ครับ ผ่านสามงวด ลงจริง ลงจริงสามงวด ที่เหลือก็เป็น ย้อนหลังไปอ่ะ ตามนี้เลยที่ สิบสี่งวดนี้ที่เป็นงวดที่สิบห้า ถ้าเดินต่อนะครับ ประมาณนี้เลย วิธีคำนวณ เอาที่ใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองสองครั้งบวก หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองสองครั้งบวกแปดคงที่ได้เท่าไหร่ก็มาเดินไปห้าตัวตัวที่ห้าบวกสองก็จะได้ตัวที่หกได้เจ็ด ตามนี้เลย หลักร้อยครั้งที่ สอง ร้อยครั้งที่สองก็คือ เลขห้า เหมือนเดิมนะครับห้าห้า อ่ะ สิบ ครั้งที่สอง ก็คือเลขสาม ครับเลขสาม แล้วก็หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งอ่ะ สามสามแล้วก็หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บวกแปด คงที่ นี่เลย ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามได้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หก ได้หกเป็นตัวแรกนับเรียงไปเลยห้าตัว หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ ศูนย์นี่ครับ พอได้ศูนย์ศูนย์ไปบวกสอง ตรงนี้ครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองแล้วก็สามนี่ครับ สังเกตมึงสูตรนี้การเดินของตัวเลขที่ ตรงนี้เดินกำลังเป็นแถวดีมากเลยจึ๊กจึ๊กจึ๊กมานี่เลย ถ้าจึ๊กลงมานี้ก็คือเลขเก้าเลยที่เนี่ย สูตรนี้เดินมาแล้วสามงวดนี่ ชอบมากเลยนี่ จะเป็นเลขเก้าหรือเปล่าหลักหน่วยครับ ลงมานี่เลยแล้วเดินจริงมา สองงวดแล้วอ่าสามงวดแล้วนี่ครับงวดที่สามถ้าลงมาตรงนี้ก็คือเลขเก้าเลยเนี่ย ทางเดินของตัวเลขนี่ครับ อาจจะเยอะตัวแต่ว่า ดูทางเดินตัวเลข เอฟ ซี การวินิจฉัย ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรเก่า สูตรแจอิลีสูตรนี้ สูตรเก่าสูตรแจ เอฟ ซี สูตรเก่าสูตรแจประจำสองแล้ว สูตรนี้ถือถือว่าเดินดีนะครับลงตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับ เกือบจะสองปีอยู่แล้วนี่ สูตรนี้นะแต่ว่าก็เป็นสูตรหลายตัวคือกัน เป็นสูตร เจ็ดตัวเหมือนกัน นะครับ ตรงที่เป็นใบใบนี่ เอฟ ซี เป็นสูตรเจ็ดตัวนี่เดินดี ดูเฉพาะใบนี้ก็เดินมาแล้วหางวดนะครับเริ่มมาเริ่มใบที่สองนี่ก็ เดินยาวๆเลย เอฟ ซี เดินยาวๆเลยหลุดแค่ครั้งเดียวนี่ งวดที่ยี่สิบสองแล้วก็เดินมาอีกยาวยาวเฟ้ยเลย สูตรนี้ ดูที่จะ เป็นยังไง งวดนี้ ตัวไหนจะมาแล้วเนาะ แต่ว่าขามาฟังนี่ผมเห็นอ่า ผมที่ตัดตัวหน้าออก เอฟ ซี ครับผมจะตัดตัวหน้าออกเพราะว่าเขาไม่เดินเลยนี่ครับเขาไม่เดินเลยตั้งตั้งหลายงวดแล้วนี่ผมก็ลงจริงอยู่นี่นี่ ใช้งานจริงอยู่แต่ว่าแถวนี้ไม่เดินเลยแถวข้างหน้านี่ผมตัดแล้วนี่ ต้องกระดาษแผ่นเก่านี่ครับมันเป็นเจ็ดตัวแล้วมันเป็นเจ็ดตัวแต่นี่ผมจะตัดตัวหน้าออกให้เหลือหกตัวครับ เขาก็เดินแค่ไม่กี่ครั้งเองนี่นี่ นี่ กระดาษแผ่นเก่าก็เดินห่างๆไม่ค่อยไม่ค่อยเดิน พอมากระดาษแผ่นสอง ไม่เดินเลย ผมก็เลย ตัดเลยตั้งแต่งวดที่แล้วนี่ตัดออกเลยเนาะ ให้เหลือหกตัวพอ ที่บอกเพิ่มไปผมก็ตัดทิ้งไปแล้วนี่ ตัดจริงๆวันนี้เราจะเอาเฉพาะ อ่าที่บวกหลักหน่วยครั้งที่สามเท่านั้นนะแล้วก็เดินไปเลยนะครับ งวด งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก หกหนึ่งเลขล่างครับสูตรนี้ก็ยังแม่นต่อคือเก่าเห็นสิ แม่นต่อเหมือนเดิม หลักหน่วย ล่างก็คือเลขหนึ่งสูตรนี้ก็มีเลขหนึ่ง ก็ยังเดินต่อครับ ถือว่าโคตรแม่นเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆเราเนาะ งวดที่เป็นงวดที่สามสิบสามงวดนี้ ที่ผ่านมานี่งวดต่อไปเป็นงวดที่สามสิบสี่ที่ ครับ แต่ว่ามันอาจจะหลายตัวเนี่ยแต่ว่าถ้าเอกที่มี อ่ะตัวเด่นๆดีๆมาจับเอากะ มีเปอร์เซ็นต์นะครับ เอฟ ซี ครับมีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกัน เพราะว่าเขาเดินดีมากเลยนะครับสูตรนี้ นี่เอาจะทีนี้ผมตัดตัวหน้าออกให้เหลือหกตัวเท่านั้นครับให้มันแคบลง ตัวหลังก็ไม่ค่อยจะเดินเท่าไหร่นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไปอีกก่อน ถ้าสูตรหน้ากระดาษเรายังไม่เดินจะตัดทิ้งอีกถ้าเกิดสูตรยังเดินต่ออีกนะครับ นี่ครับ จะให้เหลือห้าตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตัด เอฟ ซี ยังไม่ตัดยังใช้งานอยู่เพราะว่าเขายังเดินอยู่ โอ้นี่อ่ะที่เอาเฉพาะตรงนี้มาแต่ว่าที่เขียน อ่ะที่เขียนตรงนี้มานี่นะครับ หลักหน่วยอ่ะตัวนี้เข้าใส่หลักหน่วย เลขบนครั้งที่สามบวกกันสองครั้งอ่ะไม่มีบวกค่า x ใดๆเนี่ยไม่มีบวกอะไรเลย หลักหน่วยครั้งที่สาม หลักหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขเก้า ครับ เก้าบวกเก้าเลยนะครับ เก้าบวกเก้าไม่มีบวกเก้าอีกนะครับ ดั้งเดิมมันบวกเก้าเพิ่มนี่ครับตรงนี้ครับละไม่มีบวกเก้าอีกแล้วเนี่ย เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปด ตรงนี้เลย แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับ สังเกตเบิ่งสูตรนี้อีกเอฟซี สูตรนี้ สูตรนี้ก็เดินคล้ายๆกันกับงวดกับสูตรเมื่อกี้นี้ครับแต่วิธีคำนวณคนละที่กัน เบื้องเบื้องตัวเลขการเดินครับการเดินของตัวเลข สูตรเก่าทั้งนั้นเลยนี่เดินมาจริงๆนี่ ดูสองงวดนี้เขาเดินมาติดๆกันเลยไล่ลงเหมือนเลขวิ่งเลยนี่ครับ เขาจะถ้าเดินตรงมานี้อีกก็จะเป็นเลขเก้าเหมือนกับสูตรเหมือนกับสูตรนี้เลยนี่ นี่เหมือนกับสูตรนี้เลยนี่ครับเขาเล็งมาใส่เลขเก้าเหมือนกันสูตรนี้ก็เล็งมาเหมือนกันเห็นสินี่ครับ เล็งมาตรงนี้เลยนี่ จะไปยังไงนะครับนี่ครับ ชอบมากเลยเดินแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยถ้าเดินต่อเห็นสิ มาเบิ่งสูตรที่สามอ่ะสูตรที่สามนี่ก็เดินดีกัน สูตรที่สามก็เดินดีเหมือนกัน สูตรนี้สถิติสิบสามงวดสิบสี่สิบสามงวดลงช่องสามงวดนะครับ เดินยาวๆตั้งแต่นี้มาเอาละแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรหกตัวแต่ดังแต่เดิมนะครับ หกตัวก็เดินปะปลายกันไปเดินดีอยู่ งวดที่ออก หกหนึ่งงวดที่ผ่านมา หกหนึ่ง หลักหน่วย ก็คือเลขหนึ่ง เนี่ยแต่น่าเสียดายนะครับเนาะ เลขดับไปตัดทิ้ง ครับ บางท่านก็ไม่อยากให้คำนวณเลขดับก็ ถ้าไม่ชอบก็ ข้ามไปนะครับเนาะ ก็มันจำเป็นต้องต้องได้ทำตามสูตรเอฟที่ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ บางทีก็ เลขดับก็เดินดีก็ผ่านเหมือนกันมันก็แล้วแต่จังหวะนะครับเนาะจังหวะไม่ดีก็หลุดจังหวะดีก็ผ่านดีนะครับก็เหมือนทุกสูตร ตามนี้เลย มันเป็นส่วนประกอบของ อ่ะ การคำนวณนะครับส่วนประกอบ ครับ ตามนี้เลยเอา เดินมาสามหมวดแล้วคือกัน กับสูตรแรก สูตรแรกก็เดินสามหมวดลงพร้อมกันแล้วนะ วิธีคำนวณกับปัญญาสูตรนี้ เราจะใส่ หลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบหลักสูตรนี้แล้วก็ได้เท่าใดก็มา เดินมาสามตัวตัวที่สามบวกสองแล้วก็ได้ สามตัวไทยก็เป็นหกตัวพอดี ตามนี้เลยเนาะ หลักพันและหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งพันและสิบ พันก็คือเก้า สิบก็คือเก้า เก้าเก้า เก้าเก้าแล้วก็หลักสิบล่าง หลักสิบล่างก็คือเลขหกนะครับก็คือเลขหกเลขหกมาเลย เนี่ย ตรงตำแหน่งเขาคำนวณ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปดแปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้สี่ ได้สี่แล้วก็ห้า ห้า ห้าแล้วก็หก พอได้หก หกไปบวกสอง ได้แปด ได้แปด เก้า ศูนย์นะตัวไหนจะมา ตามนี้เลยเอาละ ตามนี้เลยถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ สิบเจ็ดนะ รู้สึกว่าหลักหน่วยจะเดินดีตรงนี้ เงียบ มาสามงวดแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเฮาสิมา ชนกันเลยตามสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากวันที่แล้วสิ ถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าถ้าชนกันเฉพาะสามสูตรนี้ เขาก็จะเดินมาแล้วสามงวดเขาจะเขาจะมาตัวชนทั้งสามงวดเลยนะ งวดที่สี่ก็คืองวดนี้อ่าที่เขาจะชนกันนะ ดูตาม ที่ทำมานะ เขาจะมาไหมงวดนี้ ตัวชนเขาจะมาไหมงวดนี้ เลขหกมีสองสูตรเฮ้าที่เอา วัดใจกัน ตัวที่ชนสามสูตร เท่านั้น เลขหกมีสองเลขเจ็ด มีหนึ่งอ่ะเลขแปดอ่ะ แปด นี่คือสูตรเก่าที่เดินมาแล้วสามงวดแล้วอีกสูตรหนึ่งเดินมานับไม่ถ้วนอ่ะ สูตรตรงกลางนี้เดินมาแล้วนับไม่ถ้วน เอฟ ซี อ่ะ ตัวต่อมาเลขเก้า ถ้าใครชอบ หลักหน่วยตัวไหนก็พิจารณาดูนะครับ ไม่มีใครรู้ใครทราบว่าจะออกตัวไหนนะครับเลขเก้าก็มีสามสูตรแปดกับเก้ามีสามสูตรตัวต่อมาเลขศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง มีสามเนี่ย แล้วก็เลขสองมีมีสองสูตร เลขสามมีสองสูตรเลขหนึ่งมีสูตรเดียว เลขสี่ มีสูตรเดียวเลขห้ามีสูตรเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่ชน สามสูตรก็คือแปดเก้าศูนย์นะ ประมาณนี้เป็นสูตรเก่า ที่เดินเข้ามางวดนี้ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่สี่ถ้าถ้าเข้าจับชนกันถ้าเฉพาะสามสูตรนี้ เอฟ ซี อ่ะ จะมาไหมงวดนี้ ได้แปดเก้าศูนย์ได้ได้น้อยตัว แปด เก้า ศูนย์นี่หลัก หน่วยล่างได้สามตัวเท่านั้นนะครับ อ่ะสูตรอาจจะเยอะตัวก็จริงแต่ชนกันแค่นี้ครับ จะมาไหมตัวที่ชนเพราะว่าดูดูตาม อ่ะสูตรแล้ว เขามาที่ตัวชน สามงวดแล้วอ่ะ ถ้าถ้าเฉพาะสามสูตรนี้ ถ้าเราชนกันแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่สี่อ่ะตัวที่ชนเนี่ยจะมีในนี้ไหมหลักหน่วยล่างแล้ว งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อหน่อยด้วยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ที่ได้รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะ สำหรับ หลักหน่วยล่างก็ ขอสวัสดีครับ